อ่าและครั้งนี้นะครับก็เป็น วิชาพละนะครับเป็นการทดสอบสมรรถภาพเหมือนเดิมนะครับเป็นการทดสอบสมรรถภาพเหมือนเดิมแต่คราวนี้นะครับ จะเปลี่ยนทักษะเมื่อครั้งที่แล้วของเรา ของป .หก เป็นการยืนกระโดดไกลใช่ไหมครับการยืนกระโดดไกลนะครับก็คือเป็นสมรรถภาพทางด้าน ยืนกระโดดไกลเป็นสมรรถภาพทางด้านความแข็งแรงก็คือการออกแรงเพียงครั้งเดียวนะครับส่วนวันนี้วันนี้นะครับเป็นการวิ่งซิกแซกซึ่งเป็นความคล่องแคล่วว่องไวนะครับครูได้สอนมาแล้วความคล่องแคล่วว่องไวในเรื่องของการวิ่งเก็บของที่ครูให้เปลี่ยนใน choice ใช่ไหมครับจากความเร็วเป็นคล่องแคล่วว่องไว นะซึ่งสัปดาห์นี้นะครับก็จะเป็นคล่องแคล่วว่องไวอีกหนึ่งสัปดาห์ก็คือ การวิ่งซิกแซกซึ่งการวิ่งซิกแซกเนี่ยจะเป็นสมรรถภาพทางด้านความคล่องแคล่วว่องไวที่เราสามารถเนี่ยนำไปใช้ประกอบในการฝึกกีฬาชนิดต่างๆได้ ทุกกีฬาเลยนะครับ ก็คือการวิ่งซิกแซกที่ครูเคยให้ปฏิบัติก็คือให้หนูสไลด์ซิกแซกกรวยหรือว่าวิ่งซิกแซกกรวยนะครับก็คือการเคลื่อนที่แบบเปลี่ยนทิศทางนะครับโดยฉับพลันก็คือ สมมุติวิ่งไปทางซ้ายนะครับอยู่ๆเราก็จะเปลี่ยนไปทางขวาซ้ายขวาแบบนี้นะครับอันนี้คือความคล่องแคล่วว่องไวหรือการวิ่งซิกแซกนะและการวิ่งซิกแซกเนี่ยสามารถนำไปต่อยอดอะไรได้บ้างหนึ่งเลยคือที่ครูบอกไปคือฝึกกีฬานะครับฝึกทักษะทางกีฬาสองจะทำให้เราเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรกล้ามเนื้อของเราเนี่ยจะมีความพร้อมในการที่เราจะเปลี่ยนทิศทางไปในทิศทางต่างๆซึ่งการฝึกแบบนี้จะทำให้ เราต่อยอดในการเล่นกีฬาอย่างเช่นฟุตบอลหรือว่ากีฬาที่ใช้ทักษะในการวิ่งแล้วก็มีการมีการเปลี่ยนทิศทางบ่อยๆนะครับซึ่ง คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูว่า ความคล่องแคล่วว่องไวเนี่ยเวลาเขาปฏิบัติเนี่ย เขาจะมีเทคนิคแล้วก็หลักการหลักการแบบไหนบ้างเดี๋ยวครูจะให้ดูคลิปวิดีโอนะครับ ว่า ใช่ นะครับว่าการวิ่งซิกแซกเนี่ยอุปกรณ์จะมีอะไรนะครับ อุปกรณ์นะครับในการปฏิบัติการวิ่งซิกแซกเลยก็คือหนึ่งกรวยหรือว่าอะไรก็ได้นะครับ ที่เป็นสิ่งของที่เอามาตั้ง ตั้งอยู่กับที่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นกรวยขวดน้ำหรือว่าอะไรก็ได้มาวางไว้นะครับโดยวางให้เป็นแนวตรงแบบนี้แบบในคลิปเลยนะครับสวัสดีครับใครเข้ามาเอ่ย ทิติวัฒน์ อาโต โอเคโตวันนี้เป็นสมรรถภาพทางกายการซิกแซกนะครับการวิ่งซิกแซกนะ อ่าต่อนะครับก็คือเราจะวางของเนี่ย ให้อยู่ในแนวตรงแล้วก็เว้นไว้เว้นเว้นเว้นไว้นะครับเว้นไว้ในระยะที่เท่าๆกัน นะครับซึ่งการซิกแซกเนี่ยเราจะวิ่งก็ได้หรือว่าจะสไลด์ก็ได้นะ เดี๋ยวเราจะมาดูก่อนว่าการซิกแซกเนี่ยแบบวิ่งก่อนนะนะครับ อ่าถ้าวิ่งซิกแซกนะครับก็คือการวิ่งเปลี่ยนทิศทางปกตินะนะครับการวิ่งเปลี่ยนทิศทางปกติ นะครับซึ่ง ถ้าเกิดวิ่งกับสไลด์เนี่ย ถ้าเกิด เอามาวัดเรื่องความเร็วเนี่ย ว่าอันไหนเร็วกว่ากัน ถ้าเกิดความเร็วเนี่ยจะเป็นการสไลด์แบบนี้นะครับสไลด์จะเร็วกว่านะสไลด์จะเร็วกว่า เพราะว่าการสไลด์เนี่ยเราสไลด์ไปทิศทางด้านข้างทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนทิศทางได้ดีกว่านะครับดีกว่าการวิ่ง นะครับดีกว่าการวิ่งนะ อ่า อันนี้ก็คือจะเป็นการสไลด์ซิกแซกซึ่งการสไลด์เนี่ยที่ครูเคยสอนก็คือเก้าชิดเก้าใช่ไหมครับเก้าชิดเก้า เก้าชิดเก้า เก้าชิดแล้วก็เก้าแบบนี้นะครับเก้า ชิด ทำไมกระตุกแล้วก็เก้านะครับแบบนี้อันนี้คือการสไลด์ซิกแซก นะ และในการทดสอบสมรรถภาพเนี่ย เวลาเราทดสอบเหมือนเหมือนเดิมเลยก็คือเราจะมีการจับเวลาเข้ามานะครับเหมือนอ่าการวิ่งเก็บของการวิ่งเก็บของเราก็ต้องจับเวลาเพื่อที่เราจะได้นำไปวัดกับ มาตรฐานในอายุ สิบสอง ปีนะครับว่าควรได้เท่าไหร่นะครับแล้วก็จะไปประเมินว่าอยู่ในเกณฑ์ดีดีมากหรือว่าเกณฑ์พอใช้นะ อ่ะพูดถึงการฝึกสมรรถภาพเสร็จคราวนี้ ฝึกฝึกสมรรถภาพด้วยตัวเปล่าแล้วคราวนี้มันสามารถนำไปต่อยอดอะไรได้บ้าง นะครับนี่เลย เราสามารถนำไปต่อยอดด้วยการฝึกทักษะในกีฬาฟุตบอลก็ได้หรือกีฬาอื่นๆก็ได้อันนี้ครูยกตัวอย่างกีฬาฟุตบอลนะครับ เราสามารถนำไปฝึกกับกีฬาฟุตบอลได้ก็คือการเลี้ยงบอลซิกแซกนะครับ เลี้ยงบอลซิกแซกหรือการเลี้ยงบอลเพื่อเปลี่ยนทิศทางนะคราวนี้มันจะมีอุปกรณ์เข้าไปประกอบด้วยนะครับ เดี๋ยวครูให้ดูตัวอย่างนะครับ จะใช้หลักการเดียวกันนะครับก็คือการเปลี่ยนทิศทางการซิกแซกแต่คราวนี้มันจะมีลูกบอลเข้ามานะครับ อันนี้เราสามารถนำไปต่อยอดนะครับในชนิดกีฬาอื่นๆได้นะเป็นการฝึกสมรรถภาพและนำไปต่อยอดได้นะครับ ซึ่ง ทุกกีฬาเนี่ย ต้องฝึกอยู่แล้วนะครับมันเป็นพื้นฐานมันเป็นพื้นฐานของการฝึกเทคนิคแล้วก็ฝึกสมรรถภาพฝึกทักษะ ของการ โตอยู่ไหมโตอยู่เนาะอ่ะมันเป็นเทคนิคอยู่แล้วนะครับมันเป็นพื้นฐานสังเกตว่าเวลา เรียนกับครู นะครับครูจะให้ปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นการวอร์มหรือว่าการปฏิบัติทักษะต่างๆเนี่ยจะมีการสไลด์ซิกแซกหรือการวิ่งซิกแซก แทบจะทุกกีฬาทุกทักษะเลยเพราะว่า หนึ่งเลยเรามีพื้นฐานความคล่องแคล่วว่องไวนะครับมันจะทำให้การเล่นกีฬาของเราเนี่ย ดีขึ้นทักษะของเราดีขึ้นบวกกับเราไปพัฒนาศักยภาพของตัวเองในด้านอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพละกำลัง ความทนทานเวลาครูให้วิ่งรอบสนามเวลาตอนวอร์มใช่ไหมครับวิ่งรอบสนามเพื่อที่เราจะได้พัฒนากล้ามเนื้อความทนทาน ครูให้เราสไลด์บ้างสไลด์ซิกแซกสไลด์รอบสนามบ้างนี่ก็เป็นเป็นการฝึกด้าน ความคล่องแคล่วว่องไว นะครับ อ่า สำหรับนักเรียนที่เข้ามาใหม่นะครับวันนี้เป็นสมรรถภาพด้านความคล่องแคล่วว่องไวก็คือการวิ่งซิกแซกนะอ่ะกลับไปดูใหม่อันนู้นนะครับอันนี้นะ การวิ่งซิกแซกทวนอีกรอบนะครับการวิ่งซิกแซกก็คือการพัฒนาสมรรถภาพทางด้านความคล่องแคล่วว่องไว นะครับเป็นทักษะพื้นฐานในการเล่นกีฬาทุกชนิดเลยนะครับ วิธีการฝึกขั้นตอนการฝึกก็คือเรามีอุปกรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำหรือว่าเป็นอะไรก็ได้ที่ตั้งไว้นะครับตั้งไว้แล้วก็ให้มีช่องว่างนะครับห่างกันเก้า สอง เก้า หนึ่ง เก้าหรือสอง เก้าแล้วแต่เรานะครับ วิธีการปฏิบัติก็คือนะครับเราวิ่งเปลี่ยนทิศทางตามช่องที่เราได้กำหนดไว้ที่เราได้ก้าวไว้นะครับจะมีสองแบบคือวิ่งซิกแซกกับสไลด์ซิกแซกนะ นะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นการสไลด์ซิกแซกนะ ไม่ยากครับอันนี้ อันนี้นักเรียนน่าจะเข้าใจง่าย นะครับ โตงงไหมเออโต โตโอเคไหม
ครับ
อ่าแล้วก็ คลิปเมื่อเช้าครูตรงน่าจะส่งให้แล้วนะคลิปว่ายน้ำนะครับคลิปว่ายน้ำก็ว่ายน้ำก็เป็นการ อันนี้เหมือนกันสมรรถภาพทางกายเหมือนกันสมรรถภาพขาท่าผีเสื้อนะครับนักเรียนก็ลองไปฝึกดูนะครับลองไปฝึกดูว่าการเตะขาท่าผีเสื้อเนี่ยเราไม่ได้ลงน้ำใช่ไหมเราก็สามารถฝึกบนบกได้นะครับเป็นการเตรียมความพร้อมของร่างกายของตัวเองแล้วเดี๋ยว อีกอย่างหนึ่งก็คือ นักเรียนป .หก นะครับอย่าลืมนะครับตามงานเก็บงานให้หมดในทุกวิชานะครับเพราะว่า เราต้องทำคะแนนเพื่อที่ จะไปเข้าม .หนึ่ง ใช่ไหมครับทบทวนนะทบทวน แล้วก็ตามงานนะครับเพื่อที่ว่าเวลาถ้าเกิดเราไปสอบเข้าม .หนึ่ง เนี่ยเราจะได้มีพื้นฐานมีความรู้ไปนะ ไม่งงนะครับไม่งงนะอย่าลืมไปทำแบบฝึกหัดด้วย ไปทำแบบฝึกหัดนะครับแบบฝึกหัดที่ครูให้ไปก็เป็นครั้ง ครั้งนี้รู้สึกว่าครั้งสุดท้ายนะครับครั้งสุดท้ายในวิชาพละ นะเป็นครั้งสุดท้ายในวิชาพละก็เป็นครั้งที่สิบแปดแล้วสัปดาห์ที่สิบแปด นะครับ อ่า มีใครจะถามอะไรไหมเอ่ยโตไม่ได้จะถามไหมเอ่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกมาเรียนเหงาๆมากเลยมาหกคนเอง โตไม่ได้จะถามไหมครับหรือใครมีอะไรจะ สอบถามเพิ่มเติมไหมเอ่ย อ่ะทบทวนหนึ่งรอบทบทวนหนึ่งรอบนะสมรรถภาพทางกายมีห้าด้าน นะครับห้าด้านด้านที่หนึ่งความเร็วเช่นการวิ่งห้าสิบเมตรด้านที่สองความแข็งแรงก็คือการยืนกระโดดไกลสามทนทาน ความทนทานก็คือการยกดัมเบลนะครับต่อเนื่องนะสี่ความอ่อนตัวก็คือการก้มแตะปลายเท้าส่วนห้าอันนี้ก็คือความคล่องแคล่วว่องไววิ่งเก็บของหรือไม่ก็ วิ่งซิกแซกนะครับ โอเคนะใครยกมือถามใครยกมือ โอเค อ่าถ้าไม่มีใครสงสัยอะไรนะครับอย่าลืมทำแบบฝึกหัด นะแล้วก็ไปทบทวนบทเรียนของตัวเองด้วยในทุกๆวิชานะครับก็สำหรับนักเรียนที่จะไปสอบเข้าม หนึ่งครูก็ขอให้นักเรียนตั้งใจนะครับโชคดีในการสอบนะขอให้สอบ ติดอย่างที่นักเรียนตั้งใจเลยนะครับเอากิจเพิ่งมา
ครูครับ
ครับ
วันนี้ไม่มีการบ้านเหรอครับ
มีในแบบฝึกหัดครับมีในแบบฝึกหัด มีในแบบฝึกหัด
เล่มไหนอะครับ
เล่มครั้งที่สิบแปดไหมหรือว่าเรายังไม่ได้
ผมได้แล้ว
ครั้งที่สิบแปด
เล่มเล็กก่อนนะครับครู
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคครับ
ครับผม นะของเราก็มีเราไม่มีอัดคลิปนะครับเทอมนี้เพราะว่าเราทำเป็นแบบฝึกหัดไปแล้ว นะ กิจเพิ่งมาครูจะเลิกแล้วนะกิจ อ่าสำหรับใครที่ ไม่มีอะไรสงสัยแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะ ก็ไปทำแบบฝึกหัดด้วยนะครับโชคดีนะครับในการสอบเข้าม หนึ่งนะทุกคนเลยอ่าบ๊ายบายครับเจอกันใหม่ครั้งหน้าเจอกันใหม่ครั้งหน้า
คุณครูโปสเตอร์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ